ชาวบ้านที่อยู่แนวชายแดนไทยกัมพูชาด้านอำเภอโป่งน้ำร้อนและสอยดาวจังหวัดจันทบุรีค่ะก็ได้รับเงินเยียวยาผู้ประสบภัยจากการกระทำของกองกำลังจากภายนอกประเทศผ่านบัญชีพร้อมเพย์แล้ว 927 ครัวเรือนค่ะ ที่บริเวณหน้าธนาคารกรุงไทยสาขาตำบลปะตงอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีค่ะชาวบ้านที่อยู่แนวชายแดนบางส่วนทยอยเดินทางมารอกดเงินเยียวยาจากเหตุปะทะซึ่งได้ลงชื่อไว้ในช่วงอพยพจากเหตุการณ์วันที่ 24 กรกฎาคมและหลังจากที่ธนาคารออมสินโอนเงินเยียวยาผู้ประสบภัยจากการกระทำของกองกำลังจากภายนอกประเทศให้แก่ประชาชนในจังหวัดจันทบุรีจำนวน 927 ครัวเรือนที่ได้รับการช่วยเหลือเป็นจำนวนเงินครัวเรือนละ 2,000 บาทรวมทั้งสิ้น 1,854,000 บาทถ้วนค่ะทางด้านสองตายายนายณรงค์และนางสวายเสนีไทยเป็นชาวบ้านซับตารีตำบลทุ่งขนานอำเภอสอยดาวที่คุณตาณรงค์เป็นเจ้าของบ้านและเป็นผู้รับเงินเยียวยาโดยตั้งเป้าว่าเงินที่ได้จะนำมาใช้จ่ายภายในครัวเรือนและแบ่งไว้สำหรับลงทุนกับสวนลำไยโดยฝ่ายภรรยาคือนางสวัยเล่าด้วยรอยยิ้มว่าขอเงินตาณรงค์ไว้ 1,000 บาทตั้งใจจะเอามาซื้อข้าวสารและของใช้ในครัวเรือนซึ่งที่ผ่านมาเมื่อรู้ว่าจะได้รับเงินเยียวยาทางด้านผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนก็บอกว่าเงินที่ได้มานี้แม้ไม่มากขอให้ประชาชนที่อยู่แนวชายแดนได้แบ่งสำรองไว้คือเก็บไว้ใช้ยามจำเป็นหากต้องมีการอพยพรอบสองและได้บอกให้พี่น้องประชาชนที่อยู่แนวชายแดนได้เตรียมเก็บข้าวของให้พร้อมอยู่เสมอโดยทางด้านคุณตาณรงค์ย้ำความคิดส่วนตัวเชื่อว่าจะไม่มีการปะทะรอบสองเงินที่ได้มานี้แม้ไม่มากแต่ก็จะใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่เพราะว่าเป็นเงินงบประมาณแผ่นดินที่ช่วยเหลือประชาชนที่อยู่แนวชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อครั้งต้องอพยพค่ะมีค่าใช้จ่ายเยอะทั้งค่าน้ำมันในการเดินทางค่าอาหารทั้งครอบครัวเชื่อว่าผู้อพยพแนวชายแดนทุกคนเข้าใจและจะใช้มันให้เกิดประโยชน์อย่างแน่นอนเพราะระหว่างที่อพยพชาวบ้านก็ช่วยเหลือตัวเองกันอย่างเต็มที่แม้พื้นที่โป่งน้ำร้อนสอยดาวจะไม่มีเหตุรุนแรงแต่ก็เป็นเหตุที่สร้างความตื่นตระหนกให้กับคนเฒ่าคนแก่ต้องรับชะตากรรมถือว่าเงินส่วนนี้เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับคนเฒ่าคนแก่ที่ต้องอพยพในคราวนั้นค่ะ
มันก็ไม่มากไม่น้อย แต่มันก็พอใช้อยู่ แต่รายวันเนาะหลักๆก็ซื้อข้าวกินนั่นแหละซื้อข้าวซื้อกับข้าวก็ ที่เหลือก็เข้าไร่แต่มันก็ยังดีกว่าไม่ได้ไง เรื่องทางผู้ใหญ่ท่านก็บอกว่าให้สำรองอยู่แต่เราก็ไม่มีใช้รายวันไงก็ต้องไปใช้อยู่ดี
อยากจะสำรองเหมือนกัน
เอ้ยถ้ามีแล้วไม่เอาออกหรอกเอาไว้นี่แหละ
กรณีโอนเงินไม่สำเร็จกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้เตรียมการดำเนินการแก้ไขข้อมูลผู้ที่ไม่สามารถโอนได้จากปัญหาความผิดพลาดในการคีย์ข้อมูลหรือปัญหาด้านบัญชีโดยจะมีการประสานงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการตรวจสอบและแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องเพื่อให้การเยียวยาเข้าถึงทุกครัวเรือนโดยเร็วค่ะ